สวัสดีค่ะ นักเรียนผู้น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูอีกเช่นเดิมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สิบนะคะ สรุปทั้งหมดเลยที่นักเรียนได้ติดตามได้เรียนกับคุณครูมาทั้งหมด เก้า คลิปที่ผ่านมา เป็นการเทียบเสียงสระพยัญชนะภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะนำเสนอโดยคุณครู Ratwadee Samart นักเรียนเรียนมาแล้วทั้งหมด เก้า คลิปนะคะ ถ้านักเรียนติดตามคุณครู รับรองเลยว่านักเรียนสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้คล่องเลยนะคะ แต่ครูยังมีคลิปที่สิบนะคะ ที่คุณครูจะนำเสนอคือสรุปทั้งหมดเลยนะคะ นักเรียนติดตามครูได้เลยนะคะนักเรียนคะ นักเรียนสังเกตตัวหนังสือตัวอักษรสีแดงนะคะ เป็นการผสมคำนะคะ นักเรียนลองผสมคำแล้วก็ฟังเสียงคุณครูนะคะ ว่าคุณครูออกเสียงอย่างไร ทำไมคุณครูถึงออกเสียงอย่างนี้นะคะ เมื่อนักเรียนดูสังเกตดูแล้ว ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจเปิดย้อนกลับไปคลิปต่างๆที่คุณครูนำเสนอนะคะ มาดูเลยค่ะคำประโยคนี้นะคะ ดูคำสีแดง J O Y นะคะ คุณครูจะอ่านออกเสียงว่าอย่างไร อ้าว คุณครูแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ตัวเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักคนนี้นะคะ สมมติว่านักเรียนเป็นเด็กผู้หญิงน่ารัก คนนี้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ชื่ออะไรมาดูแนะนำตัวเองเลยนะคะ My name is Joy. My name is Joy นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อ Joy ใช่ไหมคะ J O Y ต่อเลยนะคะ There are twelve people in my family. คุณปู่ทรัพย์ คุณตามี They are my grandfather. คุณปู่ทรัพย์ คุณตามี They are my grandfathers. เห็นไหมคะ ตัวหนังสือสีแดง ประโยคแรกอ่านว่า คุณปู่ทรัพย์ ประโยคที่สอง คุณตามี ใช่ไหมคะ นักเรียนลองผสมดูนะคะ ว่าจะออกเสียงเหมือนคุณครูออกเสียงไหมคะ ต่อเลยนะคะ ประโยคต่อไปนักเรียนดูตัวหนังสือสีแดงนะคะ ประโยคที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ คุณย่าแสวง คุณยายทอง They are my grandmothers. คุณย่าแสวง คุณยายทอง They are my grandmothers นะคะ ดูคุณย่าแสวง คุณยายทองนะคะ ประโยคที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ นักเรียนลองผสมดู นักเรียนออกเสียงเหมือนคุณครูออกเสียงไหมคะ ตามคุณครูต่อไปเลยนะคะ คุณพ่อจักกี้ He is my father and คุณแม่ปันปัน She is my mother เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นประโยคสีแดงไหมคะ คุณพ่อจักกี้นะคะ เป็นชื่อนะคะจักกี้ คุณแม่ปันปันนะคะ นักเรียนลองผสมดูนะคะ ว่านักเรียนออกเสียงแบบนี้ไหมนะคะ ถ้านักเรียนผสมแล้วยังไม่เข้าใจเปิดย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมานะคะเอาตามคุณครูต่อไปเลยค่ะ I have one brother. His name is น้องยศ I have one brother. His name is น้องยศอ้าวนักเรียนดูคำที่เป็นสีแดงนะคะคำว่าน้องยศนะคะ นักเรียนลองผสมดูนะคะ ออกเสียงแบบคุณครูออกเสียงไหมคะ ตามคุณครูต่อไปเลยนะคะ I have two cousins. พี่แนน and น้องบี I have two cousins. พี่แนน and น้องบี ดูนะคะ ตัวหนังสือคำที่เป็นสีแดงลองผสมดู และก็ฝึกออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ ตามคุณครูมาค่ะ I have two cousins. พี่แนน and น้องบี I have two cousins. พี่แนน and น้องบี ดูนะคะ ตัวหนังสือคำที่เป็นสีแดงลองผสมดู และก็ฝึกออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ ตามคุณครูมาค่ะ I have an uncle คุณลุงเสิร์ช and I have an aunt คุณป้าศรี I have an uncle คุณลุงเสิร์ช I have an aunt คุณป้าศรี นักเรียนดูตัวหนังสือสีแดงนะคะคำที่เป็นสีแดงนะคะ คุณลุงเสิร์ช คุณป้าศรี นักเรียนลองฝึกผสมคำนะคะ แล้วก็จะออกเสียงได้ค่ะ ฝึกออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ I have an uncle คุณลุงเสิร์ช and I have an aunt คุณป้าศรี I have an uncle คุณลุงเสิร์ช I have an aunt คุณป้าศรี นักเรียนดูตัวหนังสือสีแดงนะคะคำที่เป็นสีแดงนะคะ คุณลุงเสิร์ช คุณป้าศรี นักเรียนลองฝึกผสมคำนะคะ แล้วก็จะออกเสียงได้ค่ะ ฝึกออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ When I grow up, I want to be a teacher. I am very happy family. When I grow up, I want to be a teacher. I am very happy family. นะคะ แล้วก็มีคำที่เป็นสีแดงอยู่ใต้รูปคุณครูนะคะ แล้วก็เขียนว่า teacher joy teacher joy นะคะ นักเรียนมาดูเลยนะคะ เนื้อเรื่องสรุปสุดท้ายเลยจากคุณครูพานักเรียนผสมคำอ่านสไลด์ที่ผ่านมานะคะ ทีนี้มาดูเนื้อหาสุดท้ายเลย แล้วก็ฝึกอ่านให้คล่อง ฝึกผสมให้คล่องเลยนะคะอ้าวอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ตามคุณครูมาเลยค่ะ My name is Joy. There are twelve people in my family. They are คุณปู่ทรัพย์ คุณตามี or my grandfather and คุณย่าแสวง คุณยายชอง or my grandmother. คุณพ่อ is my father and คุณแม่ is my mother.
I have an uncle คุณลุงเสิร์ช and and คุณ and an aunt คุณป้าศรี I have one brother. His name is น้องยศ I have two cousins พี่แนน and น้องบี When I grow up, I want to be a teacher. I am very happy family. ลองฝึกอ่านนะคะ อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะคะ ให้คุณครูมีกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ง่ายๆ พื้นฐานการเรียนภาษาอังกฤษ นักเรียนจะต้องเรียนรู้การอ่านออกเสียงให้ถูกต้อง เทียบเสียงให้ถูกต้อง แล้วนักเรียนจะไม่กลัวภาษาอังกฤษเลยค่ะ โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ คุณครูจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ